สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะทำการตัดยอดนะครับตัดยอดต้นบุษราคัม ด่างมิ้นนะครับ หรือว่าบุษราคัมมิ้นด่างนะแล้วแต่คนจะเรียกนะครับก็เป็นด่างสีมิ้น ต้นนี้นะครับก็ได้มาจากการเพาะเนื้อเยื่อนะครับเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วเขาก็ด่างมาจากในขวดนะครับก็ทำการ จะตัดยอดนะเลี้ยงมานะครับ ปลูกลงดินนะครับปลูกลงดินเขาจะได้ตัวเร็วแต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับต้นนี้ก็ประมาณปีเศษๆเลยนะครับตั้งแต่ออกจากขวดนะครับกว่าจะโตนะ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า ต้นมิ้นนะครับจากพ่อเนื้อเยื่อนะครับเขาจะเสถียรไหมนะครับก็ ดังตามภาพนะครับก็ต่อไปเราจะทำการตัดยอดให้เขาแตกแตกหน่อออกมานะครับซึ่งต้นข้างๆเราก็ทำตัดไปแล้วนะครับแต่ต้นข้างๆเนี่ยต้นแม่เขาเนี่ยจะไม่ค่อยด่างมากนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันจะได้ประมาณไหนนะครับแต่ต้นนี้ก็จะด่างค่อนข้างเยอะกว่านะครับก็เราก็โตช้ากว่า นะต้นส่วนต้นข้างๆนี้ ด่างน้อยกว่านะตัวเร็วนะครับแม่เขานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่ต้นข้างๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้เพราะว่าจะได้เห็นว่า ตัดออกมาแล้วลูกเขาจะประมาณไหนนะครับจากแม่ประมาณนี้นะครับส่วนต้นที่เราจะตัดวันนี้ก็จะด่างค่อนข้างเยอะหน่อยนะด่างทุกใบนะครับ ก็ด่างน้อยด่างเยอะแล้วแต่ใบนะครับเดี๋ยวไปดูต้นแม่ต้นข้างๆก่อนนะครับ นี่นะครับก็คือ ต้นแม่ต้นข้างๆเมื่อสักครู่นะครับ ได้ทำการตัดยอดแล้วก็ทำการปลูกลง ดินใหม่แล้วนะครับนี่ก็ บางบางใบเขาก็จะไม่ค่อยด่างนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะด่างน้อยๆเนี่ยนะมีติดนิดนึงนะครับ นี่นะตัวนี้ใบนี้ก็ไม่ด่างนะครับ เนี่ยอันนี้ใบเก่านะครับก็จะมีติดด่างนิดเดียวไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ใบนี้ก็เสียไปแล้วนะครับแต่แต่แต่ใบใบที่ออกมานะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่เขาก็จะมีด่างนิดนึงประมาณนี้นะไม่เยอะเหมือนต้นเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็ทำการปลูกลงดินใหม่แล้วนะครับก็เป็นต้นแม่ของต้นข้างๆต้นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นลูกเขานะครับ นะครับก็เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับเขาจะประมาณนี้ ใบนี้ก็ด่างสวยนะครับเป็นมิ้นด่างนะครับ นี่ แต่ใบใบออกมานี่ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่แต่ก็มีติดมานิดๆนะครับ เนี่ย ก็จะแบบนี้ก็จะสลับกันไปนะครับด่างน้อยด่างมากนะครับทีนี้มาดูนะครับข้างล่างเขาเนี่ยลำต้นเขาก็จะมีติดด่างไปเลยนะครับ ใบไหนที่ด่างเยอะๆแบบนี้นะครับเขาก็จะมีนะก้านเขาก็จะด่างด้วยนะครับนี่ก็จะมีลายด่างแบบนี้นะครับ นี่เขาก็จะเริ่มมีตาหนอขึ้นมาแล้วนี่นะครับ ทีนี้เวลาเราตัดนะอันนี้เขาก็เริ่มมีรากนิดนึงนะ ก็เวลาเราตัดก็จะเหลือตาหน่อไว้ให้ติด ตรงนี้ให้เยอะที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าตัดสูงเกินไปก็เสี่ยงต่อต้นแม่ที่จะตายอีกนะครับ อันนี้ต้นข้างๆนะครับ ที่เป็นต้นลูกของต้นเมื่อสักครู่ที่พาไปดูนะฮะใบใหม่เขาออกมาก็ด่างนะครับ แต่ก็ไม่ด่างทุกใบนะครับ จริงๆเขาออกมาสามหน่อนะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยเอาออกไปแล้วเพราะว่ามันไม่ด่างนะครับ ก็จะให้เลี้ยงต้นพวกนี้ให้มันด่างนะเนี่ยก็จะมี อ่าหน่อนี้ค่อนข้างด่างดีนะครับ แต่ไม่ด่างทุกใบใบแรกเนี่ยอันนี้ใบแรกนะฮะ ใบแรกนี่ก็ติดลายนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับ ส่วนใบที่สองมาก็ใบนี้นะครับ ใบที่สามมาก็ด่างเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังแทงหลอดใหม่นะครับ ก็มีติดด่างนะครับอย่างเงี้ยข้างล่างใบ ก็จะมีด่างขาวอยู่ ด่างมิ้นท์นะครับ ส่วนต้นนี้ก็มีติดนิดเดียวนะครับ ติดนิดเดียวเราก็รอลุ้นตอนโตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าโตกว่านี้แล้วนะครับ เราค่อยจะแยกนะครับเขาออกมาปลูกต่างหากนะก็ให้เหลือไว้ต้นเดียวนะครับ ที่จะเป็นต้นแม่ต่อไปนะครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะมาตัดนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีนี่นะครับ มีดนะครับ แกะผลไม้นี่แหละมันคมดีแล้วก็ ปลายเขาจะแหลมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเอาเตรียมมาด้วยนะครับ ก็คือนี่ปูนแดงนะครับ ปูนแดงเอาไว้ปิดแผลเวลาเราตัดออกไปนะครับ ทีนี้เราก็ทำการเช็คตาก่อนนะครับ เช็คตาก่อนว่า เราจะตัดตรงไหนได้ อันเนี้ยตานี้เราจะเอาไว้แหละนะครับ คาดว่าออกมาเนี่ยดูแล้วก็น่าจะด่างนะครับ นี่ก็ทำการตัดนะครับ พยายามนะครับ อย่าให้ตาเขาเสียนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า กว่าจะโตได้นะครับ ให้เขาช้ำน้อยที่สุดแล้วก็พยายามไม่ให้โดนราก เนื้อเขาก็จะไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ ก็จะค่อนข้างที่จะ ตัดง่ายอยู่นะครับ นี่นะครับ สุดแล้วนะครับ ก็จะได้ รากอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะลงดินไปแล้วนะก็ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ ได้รากมาสอง รากนะครับตาหน่อที่ติดนี้ก็ติดมาด้วยนะครับ เพราะเราไม่กล้าตัดสูงเกินไปแล้วกลัวนะครับว่า ติด กลัวว่าจะ ทำต้นไม่เจริญเติบโตนะครับกลัวจะตายนะครับ ก็ติดมาสองตาหน่อนะครับ ที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมี ทุกทุกก้านใบเขาก็จะมีตาหน่อของเขานะครับ นี่ จากนั้นเราก็ทำการปิดแผลนะครับด้วยปูนแดงนะครับ ก็ถ้ามีรากติดมาด้วยก็ โอกาสจะรอดก็สูงนะครับ โอกาสตายน้อย เพราะเขาสามารถเดินรากเดินต่อได้เลยนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ นะ เช็คดูตาหน่อนะครับก็จะมีประมาณ ตอนที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็สามตาหน่อนะครับ อาจจะมีอยู่ในดินอีกก็มี สี่ตาหน่อนะครับที่เห็นนะครับ ก็รอดูเวลาอาจจะอยู่ในดินที่เดี๋ยวเขาก็จะโผล่ออกมาในอนาคตนะครับ นะครับ ครับเมื่อเราตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำการ ชำนะครับ แล้วก็นำไปไว้ในโรงเรือนนะครับโรงอบ อบต้นไม้นะครับ ก็ วัสดุที่เราจะใช้ในการชำคราวนี้นะครับเราจะไม่ใช้พวกกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับ เพราะผมดูแล้วอย่างพวกบุษราคัมก็ดีนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวอะไรพวกนี้นะครับ เวลาเราเอามา ชำในพวกกาบมะพร้าวอะไรพวกนี้ หรือว่าปลูกในกาบมะพร้าวนะครับก็รู้สึกว่าโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะสารที่เราล้างไม่หมดหรือที่มาสารเทนนินนะครับที่มากับกาบมะพร้าวเนี่ย ล้างออกไม่หมดหรือว่าเป็นเพราะ คือเขาก็ไม่มีสารอาหารหรือว่าเราเติมสารอาหารไม่ดีพออย่างนี้นะมันไม่ค่อยสวยนะครับ ทีนี้เราก็เลยจะลองชำอันนี้ลองชำลองครั้งแรกนะครับผมก็จะใช้หินภูเขาไฟเบอร์เล็กนะฮะ หินภูเขาไฟนะครับแล้วก็ ตัวนี้คือมูลไส้เดือนนะครับอันนี้ก็เป็นพีทมอสผสมกับ เพอร์ไลท์แล้วก็เวอร์มิคูไลท์นิดนึงนะครับ นะผมก็จะมาทำการชำนะครับ เดี๋ยวผสมไปไม่มีสัดส่วนตายตัวแล้วครับก็เอาแบบ เน้นโป่งๆไว้ก่อนนะครับแล้วก็พอเขา ติดดีแล้วก็มีเริ่มแตกรากแตกอะไรมานะครับ ก็ค่อย เอ่อเปลี่ยนดินปลูกนะครับเน้นพวก อินทรีย์วัตถุนะฮะพวกใบไม้ผุอะไรพวกนี้ พวกพีทมอสนะครับ แล้วก็ หินภูเขาไฟอะไรพวกนี้เน้นนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้หน่อยนิดนึงนะครับ ใส่เอ่อเขาเรียกอะไร ปุ๋ยละลายช้านะครับสูตรสิบหก สิบหก สิบหกเยอะเท่าไหร่นะสิบเอ่อสิบสาม สิบสาม สิบสามเสมอนะครับ ก็เพื่อให้เขา แตกรากออกมาแล้วก็จะมีสารอาหารให้ให้ดูดไปเจริญเติบโตนะครับ นี่นะฮะก็ผสมดินปลูก แล้วใช้ ก็หากระถางที่พอดีกับต้นเขานะครับ อันนี้เราคงจะใช้ประมาณสัก ห้านิ้วสี่นิ้วครึ่งหรือห้านิ้วนะครับมันก็จะพอดีเนี่ยเราวัดแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ ใส่ไปให้เต็มเลยนะครับ ให้เขาทรงตัวได้ดีนะครับไม่ต้องใช้ไอ้พวกก้าน ลูกโป่งอะไรพวกนี้ที่จะมายึดนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็รดน้ำนะครับที่ผสม น้ำยาเร่งรากนิดนึงนะให้เขาแตกรากได้ดีนะครับ นี่นะครับก็จะ ได้แล้วนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่านะครับ ตอนต้นเล็กๆเขาเป็นยังไงนะครับต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับเนี่ยผมเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ นี่นะครับต้นนี้ ก็นานๆจะเจอทีนะครับต้นที่ ด่างมิ้นนะครับ เพราะว่าเขาจะทำค่อนข้างยากนะครับในเพาะเนื้อเยื่อก็ทำยากเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเขียวไปเลย กับ สีมิ้นฟูมิ้นไปเลยนะครับ มิ้นเยอะมิ้นน้อยอ่ะพวกที่เป็นด่างเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหายากนะครับอันนี้ทำมาประมาณสองปีแล้วนะครับก็ได้ต้นด่าง ประมาณไม่ประมาณสิบต้นเองครับสิบต้นเองนะครับ ก็มีขายออกไปบ้างนะครับอันนี้ก็มีตั้งแม่ไว้นะฮะก็เป็นการดูว่า เขาจะเติบโตได้ดีขนาดไหนนะครับอันนี้ก็คือ ต้นเล็กนะครับอีกต้นนึงนะครับมีอีกต้นนึงนะครับ นี่เขาก็จะด่างประมาณนี้นะครับ ก็ต้นนี้ไม่ด่างทุกใบนะครับ แต่ว่าก็ ก็เกือบเกือบทุกใบมีหลุดใบเดียวนะที่เป็นสีเขียวนะครับตอนนี้จะด่างเยอะหน่อย กับใบใบออกมาก็ติดติดมิ้นนิดเดียวนะไม่เยอะนะครับ เขาก็จะวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ นี่ บางต้นบางต้นนะครับ ก็หลุดไปนะครับ เป็นเขียวไป แล้วก็ตอนตอนเด็กๆก็ด่าง แต่ว่า พอโตมาก็เขียว แต่พอไปอีกสักพักนึงก็กลับมาด่างอีกเหมือนต้นแม่ที่เราตัดไปต้นแรกนะครับ ก็หลุดไปช่วงหนึ่งนะครับ ก็กลับมาใหม่นะครับ แต่ว่าหน่อข้างล่างเขาอ่ะมันก็ยังมีเชื้อด่างอยู่นะครับ แล้วก็ทำ ทำต้นแม่นะครับนี่ นะครับก็ สวยงามนะครับต้นนี้ แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงเพราะว่าเขาไม่ด่างเยอะเกินไปนะครับ ด่างแบบกระจายพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าในโรงอบนะครับ อันนี้นะครับก็คือโรงอบของเรานะครับ ผมก็จะเอามาตั้ง ไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะทิ้งไว้นะครับ ลองลองดูนะปกติแล้วประมาณ สองอาทิตย์เขาก็จะเริ่มตั้งตัวได้นะครับ อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นโรงอบนะครับ นี่ก็จะมีไม้อย่างอื่นด้วยนะครับนะ ฟิโลดาบเงินนะครับ มี Pink Princess นะครับ ที่เราชำไว้นะครับทำเป็นไว้นะครับ ช่วงๆนะฮะอันนี้ก็มี White Princess นะครับ White Princess ตัดยอดมาชำนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสตรอเบอรี่เช็คนะครับ White Princess นะครับ ด่างชมพูก็มี นะครับอันนี้ก็เป็นออเรียนะครับ หูช้างด่างมิ้นก็มีนะครับ แล้วก็ ก้ามกุ้งนะครับฟลอริดาบิวตี้นะครับ อันนั้นก็เนี่ยนะฮะอันนี้คือ ต้นมิ้นนะครับต้นมิ้น บุษราคัมมิ้นฟูมิ้นนะครับตัวนี้ ตัวนี้มาจากเนื้อเยื่อนะฮะกว่าจะโตได้นะฮะ อันนี้เปลี่ยนกระถางไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้เนื้อเยื่อที่ทำการนำออกจากขวดใหม่ๆนะครับ นี่อันนี้ก็มีทั้งกล้วยนะครับ อันนี้เป็น บุตรด่างเหลืองนะครับ บุตรด่างเหลือง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการตัดชำบุษราคัมด่างมิ้นนะครับ ก็ท่านใดสนใจต้นไม้สวยๆนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ ชอบต้นไหนก็ค่อยทักมานะครับ แต่ก็ไม่มีขายทุกต้นนะครับ บางต้นก็ยังทำแม่อยู่ทำจำนวนอยู่ยังไม่เยอะนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ